กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับกระผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นะครับเหมามาใหม่ครับมีพระเลี่ยมเงินสวยๆมีเครื่องรางสวยๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมอ่า มาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับชมองค์แรกนะครับเป็นพระยอดขุนพลนะครับ อ่าพระยอดขุนพลสนิมแดงลพบุรีสวยๆเลยครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับอ่าเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับยกซุ้มหัวสิงสวยงามนะครับเป็นอ่าพระยอดขุนพลเนื้อสนิมแดงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องนิดนึงนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ นี่ครับ อ่าเนื้อสนิมแดงแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อสนิมแดงแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่านี่ครับผมสนิมแดงลูกว่านะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพระยอดขุนพลลพบุรีเนื้อสนิมแดงลูกว่าสวยๆหูตากระพริบเลยครับนี่ครับผมเรียบเงินพร้อมห้อยแกะลายยกซุ้มหัวสิงนะครับชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นพระร่วงรางปืนสนิมแดงนะครับสนิมแดงๆนะครับสนิมแดงๆแตกใยแมงมุมสวยๆนะครับพระหน้าตาหูตากระพริบนะครับนี่ด้านหลังนะครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับยกซุ้มพร้อมห้อยเลยนะครับยกซุ้มหัวสิงนะครับพร้อมห้อยเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยด้วยนะครับอ่าชอบแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับชอบองค์ไหนนะครับแอดไลน์มานะครับขออนุญาต พอดีมันเปลี่ยนกล้อง อ่าส่องใหม่นะครับเลยไม่ส่องไม่ถนัดนะครับ ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยถนัดนะครับ นะครับชอบแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์มีสององค์นะครับพระร่วงนะครับพระร่วงเนื้อสนิมแดงมีสององค์นะครับเก่าๆมันๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆทั้งสององค์เลยนะครับมาใหม่นะครับผมชุดนี้มาใหม่นะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับพระร่วงนะครับสนิมแดงนะครับเนื้อแตกใยแมงมุมสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้สวยนะครับหูตากระพริบครับหูตากระพริบชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับผมศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหก หนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ ต่อไปเป็นครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับอ่าด้านหลังแทงรอยตะไบแบบนี้นะครับ ด้านหลังแทงรอยตะไบแบบนี้นะครับอ่ะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระท่ากระดานสนิมแดงนะครับ พิมพ์เสียนยาวนะครับอ่ามาใหม่ครับผมมาใหม่นะครับเลี่ยมเงินยกซุ้มแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เนื้อเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับ สนิมแดงไขหนาๆนะครับไขหนาๆนะครับ มีเศษปิดทองด้วยนะครับ สวยนะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับพี่ๆ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาก่อนได้ก่อนไม่รับจองนะครับ ไม่รับจองนะครับพี่ๆถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแอดไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ พระท่ากระดานสนิมแดงองค์ที่สองนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับเลี่ยมเงินอ่ายกซุ้มหัวสิงด้วยนะครับพร้อมห้อย อี พี นี้ได้เฉพาะเลี่ยมเงินมานะครับ ก็ น่าจะเกือบ ยี่สิบ องค์ได้นะครับนี่เหมามาใหม่นะครับเหมามาใหม่นะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ ต่อไปเป็นพระซุ้มพระปางลพบุรีนะครับ พระซุ้มพระปางลพบุรีเลี่ยมเงินนะครับ เนื้อชินเงินสวยๆเลยนะครับ เนื้อชินเงินสวยๆเลยนะครับ เลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับนี่ครับผมศิลปะสวยงามนะครับ พระซุ้มพระปางลพบุรีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระกุอ่าเขาเรียกอะไรพระกุหน้าอิฐหน้าบันอยุธยาสักอย่างเนี่ยครับผมเป็นเนื้อสนิมแดงนะครับอ่าเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเหมือนกันนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับ ยินดีรับทุกสายมาก่อนได้ก่อนนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ พี่ๆมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ไม่รับจองนะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางต้องขอคนพร้อมโอนนะครับต้องขอคนพร้อมโอนเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับกำแพงเพชรนะครับ สวยๆเลยนะครับเลี่ยมเงินสวยๆเลยนะครับนี่ครับพระสวยดูง่ายนะครับ พระสวยดูง่ายนะครับ พระสวยดูง่ายนะครับ เนื้อดินเก่าๆหนึกนุ่มมันๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมเงินยกซุ้มหัวสิงนะครับอชอบแอดไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆแห้งๆลงรักแบบนี้นะครับ ด้านหลังเขียนคำว่าบุญนาคนะครับอ่าเป็นเลี่ยมจับขอบเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับเลี่ยมแบบโบราณนะครับเลี่ยมแบบโบราณเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ถูกตาถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่ เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับนี่เนื้อเก่าๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับเนื้อปีเนื้อแยกนะครับมีรอยปีรอยแยกนะครับด้านหลังมีรอยปาดรอยคลื่นแบบนี้มีเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงสวยงามนะครับเลี่ยมเงินแกะลายยกซุ้มหัวสิงแบบนี้พร้อมห้อยไปเลยนะครับอ่าพร้อมห้อยเลยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันรายการต่อไปเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกองค์นะครับสวยๆเลยครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปเป็น พระผงพายกุมารอันนี้ผสมผงพายกุมารด้วยนะครับเป็นพระพุทธนะครับสมเด็จวัดใต้สองห้าหนึ่งห้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับอชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมจับขอบเงินแบบโบราณนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังมีรอยแยกรอยปีนะครับเลี่ยมจับขอบเงินแบบโบราณนะครับนี่ครับอชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมต่อไปนะครับเป็นพระพิมพ์ท่ามาปางนะครับท่าพระท่ามาปางนะครับเนื้อชินเงินนะครับ กำแพงเพชรนะครับหรือสุโขทัยนะครับมีขึ้นหลายที่นะครับพระท่ามาปางเนื้อชินเงินนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนผมไม่รับจองนะครับไม่รับจองพระผมสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อเก่าๆมันๆเลยครับด้านหลังมีรอยนิ้วมือแบบนี้นะฮะเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดนี้ได้มาหนักเหมือนกันนะครับได้มาหนักเหมือนกันถูกตาถูกใจองค์ไหนก็แบ่งได้ราคาคุยกันได้นะครับยกซุ้มหัวสิงพร้อมห้อยเลยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนไม่รับจองนะครับอ่าต่อไปเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญสภาพใช้หน่อยแต่ว่าสวยนะครับชอบแอดไลน์มานะครับอ่าเหรียญสวยดูง่ายนะครับเหรียญสวยดูง่ายเหรียญดูง่ายนะครับอ่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญคอน้ำเต้านะครับอ่าชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระปิตานะครับพระปิตาหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆ เลี่ยมเงินพร้อมห้อยหนาๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับสวยๆนะครับสวยๆเลยชอบ add ไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต้องดูให้ชอบก่อนนะครับต้องดูให้ชอบชอบก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรสอบถามได้ตลอดนะครับโทรยินดีรับทุกสายนะครับรับไม่ทันยังไงเดี๋ยวผมโทรกลับอันนี้องค์ที่สองนะครับอ่าองค์ที่สองนะครับพระปิดตาหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูงนะครับเนื้อสวยๆฉ่ำๆเลยครับเนื้อสวยๆฉ่ำๆนะครับรักแห้งๆแบบนี้นะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระร่วงสนิมแดงนะครับองค์นี้สวยดูง่ายเลยนะครับองค์นี้สวยดูง่ายเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับพระร่วงนั่งลพบุรีสนิมแดงแตกลายงาสวยๆแบบนี้นะครับอ่าชอบ add ไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับต่อไปต่อไปมาชมอ่าเป็นพวกรูปหล่อแล้วกันนะครับรูปหล่ออ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอ่าองค์นี้นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับนี่พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบชอบ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับอ่าศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาก็สวยนะครับพิมพ์ขี้ตาก็สวยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับยกซุ้มหัวสิงแกะลาย <coughs> แกะลายนะครับสวยๆเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญพระอ่าเหรียญพังพการนะครับรุ่นแรกปีสามสองนะครับนี่ครับอ่าองค์พ่อจะอ่าองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับเป็นเหรียญพังพการนะครับรุ่นแรกปีสามสองนะครับสวยๆเลยนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมอ่าสวยๆเลยครับยกซุ้มหัวสิงแบบนี้นะครับยกซุ้มหัวสิงแบบนี้เลยนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบชอบองค์ไหน add ไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับสวยๆเลยนะครับอ่าด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้เหรียญรุ่นสามนะครับเหรียญรุ่นสามนะครับเนื้อกระไหลทองสวยๆนะครับเนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันรายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับหลังแบบนะครับอชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ด จ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับดูให้ชอบก่อนนะครับดูให้ชอบขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึงนะครับอ่าดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหน add ไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับต่อไปเป็นกุมารไม้แกะหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับสวยๆเลยสวยๆหายากนะครับสวยๆหายากกุมารหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆนะครับอ่านะครับได้มาเจ้าของหวงมากเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับนี่พระปิดตานั่งยองพิมพ์ปั้นพิมพ์นี้หายากนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ครับเนื้อผงคุกลักเก่าๆเลยครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยหนาๆแบบนี้นะครับดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหน add ไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันรายการต่อไปเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับนี่แพะเขาควายนะครับแพะเขาควายนะครับมีเสี้ยนเก่าๆสวยๆเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าโทรมาได้เลยครับโทรมาได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์นี้เลยนะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ไลน์เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นั่นแหละครับเบอร์เดียวกันนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับนี่เสือหลวงพ่อปานสามห่วงนะครับเสือสาริกาเสือจิ๋วน่ารักนะครับอ่านี่ครับชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับมาชมเขี้ยวบ้างอ่าเขี้ยวตัวใหญ่ๆนะครับเขี้ยวหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับสวยๆแบบนี้เลยเขี้ยวฉ่ำๆมันๆดูครับแกะได้สวยงามมากนะครับแกะได้สวยสวยงามมากนะครับมาจับขอบเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงินเขี้ยวหลวงพ่อนกนะครับวัดสังกะสีนะครับเขี้ยวสวยๆเลยครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าตัวนี้ตัวประสบการณ์นะเจ้าของเขาบอกตัวประสบการณ์บอก หวงมากนะครับกว่าผมจะได้มานะครับเจ้าของเขาหวงนะครับนี่ครับอ่านะครับผมเขาแขวนอยู่นะครับอันนี้เขาแขวนอยู่นะครับเป็นเสือตัวประสบการณ์นะครับนี่ครับหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับสวยๆเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นหมากนะครับเป็นลูกอมนะครับไม่ใช่หมากนะครับเป็นลูกอมอ่าลงรักเก่าๆมันๆรักแดงๆแบบนี้นะครับรักแดงๆมันๆแบบนี้นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเนี่ยพี่ๆเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับเลี่ยมเงินขัดเงาหนาๆแบบนี้เลยนะครับชอบ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหกเก้านะครับต่อไปนะครับกะลาแกะพลาหูกะลาตาเดียวนะครับหนุนดวงดีนะครับโชคลาภดีแกะได้สวยงามด้านหลังมีรอยจานนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับนี่ครับตะกรุดใบลานตะกรุดใบลานบางปืนนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับนี่เก่าๆเลยนะครับเก่าๆมันๆรักเก่าๆมันๆนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เเจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับพิษสมรใบลานบังปืนหลวงพ่อแก้วนะครับอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับพิษสมรอันเล็กนะครับอันเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับพิษสมรใบลานบังปืนชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันวันนี้ได้ตะกรุดมาหลากหลายนะครับเครื่องรางก็มาหลากหลายหนุมานงาแกะหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับมีสองตัวนะครับหนุมานงาแกะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับหนุมานชาญสมรเมื่อก่อนไว้จรตอนนี้ไว้เปียกนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับชอบแอดไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้ามาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนไม่รับจองนะครับผมอ่าต่อไปนะครับเป็นมีดหมอนะครับมีดหมอมีดปากกานะครับมีดปากกามีดขนาดพกพานะครับอ่านี่ครับด้ามงานะครับด้ามงาเก่าๆงาหรือกระดูกนะครับอ้าวน่าจะเป็นกระดูกนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ครับนี่ครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับใบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับมีดหมอหลวงพ่อกลวยชุตินทโลนะครับมีดหมอปากกาขนาดพกพาหายากเหมือนกันนะครับหายากเหมือนกันนะครับชอบแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นหมูนะครับทำอะไรก็หมูหมูนะครับนี่หมูงาแกะอาจารย์เฮงไพวันนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยสวยๆแบบนี้ชอบแอดไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมมาก่อนได้ก่อนเลยต่อไปนะครับมาดูเบี้ยแก้กันบ้างครับวันนี้ได้เบี้ยมาหลายลูกสวยๆทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีอยู่หกลูกนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วลักเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยนะครับลักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลี่ยมเงินแกะลายสวยๆเลยครับพร้อมห้อยนะครับชอบแอดไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่รับจองอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับต่อไปนะครับนี่ครับตัวที่สองก็เก่าๆมันๆดูลักนะครับพี่ๆอ่าดูลักพี่นะครับพี่ๆลักร้อยปีเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี้เป็นหูสแตนเลสนะครับเป็นหูสแตนเลสนะครับอ่า มีประหลอดนะครับมีประหลอดวิ่งสวยงามนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลยอันนี้ลูกที่สองนะครับลูกที่สองนะครับต่อไปลูกที่สามนะครับนี่ครับเบี้ยละเก่าๆมันๆนะครับอ่าเบี้ยละเก่าๆมันๆชอบแอดไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับผมรายการต่อไปนะครับเป็นเบี้ยเหมือนกันลูกที่สี่นะครับลูกที่สี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยได้มาหกลูกนะครับเบี้ยแก้นะครับชุดนี้อ่าชุดนี้ได้มาหกลูกเบี้ยแก้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับราคาแพงแต่ได้ของดีไปใช้นะครับสวยๆเลยนะครับลูกที่สี่นะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเหมือนกันต่อไปลูกที่ห้านะครับนี่ลูกที่ห้า ลูกที่ห้านะครับสวยๆแบบนี้อันนี้ไม่มีหูนะครับเลี่ยมเงินเหมือนกันครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปลูกที่หกครับอันนี้ลักดำเก่าๆนะครับมันๆแบบนี้เลยลักดำเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน add ไลน์แคปหน้าจอส่งมาได้เลยครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับอ่ามาชมตะกรุดกันบ้างครับอันนี้ตะกรุดเก่าๆมันๆตะกรุดไม้คูหลวงปู่ภูวัดอินนะครับอ่านี่ครับนี่ครับ อ่าลงรักเก่าๆมันๆเป็นรักน้ำเกี้ยงนะครับเป็นตะกรุดไม้คูนะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะครับสวยๆเลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปนะครับเป็นตะกรุดอันนี้เป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับเป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือข้างในมีตะกั่วและพันตะหนังเสือนะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรืออยุธยานะครับสวยๆเลยนะครับถักเชือกลงรักน้ำเกี้ยงปิดทองนะครับสวยงามนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันตะกรุดหนังผากเสือหน้าผากเสือหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือต่อไปนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับดูรักนะครับพี่ๆนี่รักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นตะกรุดสองกษัตริย์นะครับเป็นตะกรุดเนื้อสองกษัตริย์นะครับเนื้อฝาบาทกับเนื้อเนื้อทองแดงกับเนื้อตะกั่วนะครับรักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับรักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับชอบ add ไลน์มานะครับความยาวประมาณสักสองนิ้วนะครับตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหกเก้าต่อไปเป็นตะกรุดลายสี่เสานะครับลายสี่เสาหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับนี่ครับผมอ่าเป็นตะกรุดเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยนะครับตะกรุดหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับอ่าเป็นลายสี่เสาเก่าๆรักมันๆแบบนี้นะครับรักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับชอบ add ไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นตะกรุดตะกรุดหนาลายเชือกเขาเรียกลายฟันคู่นะครับอะไรจำชื่อไม่ได้นะครับเจ้าของเขาบอกมาลืมนะครับตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสวยๆรักเก่าๆมันๆเหมือนกันนะครับอ่าสวยทุกดอกนะครับสวยทุกดอกต่อไปนะครับอันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่กินวัดสะพานสูงนะครับ ตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงมีอยู่สี่ดอกนะครับมีอยู่สี่ดอกดูทีละดอกแล้วกันนะครับชมกันไปทีละดอกอันนี้ดอกที่หนึ่งนะครับเก่าๆมันๆเลยนะครับตะกรุดมงคลโสรสหรือโสรสมงคลนี่แหละครับผมก็จำชื่อผิดพลาดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ขายอย่างเดียวนะครับบางทีก็ขายอย่างเดียวไม่รู้นะครับเจ้าของก็บอกมา นะครับผมชอบแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับนี่ครับตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่กินวัดสะพานสูงดอกที่สองอันนี้ดอกที่สามนะครับดอกที่สามรักเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับรักเก่าๆมันๆแบบนี้ดอกที่สามนะครับดอกที่สี่นะครับนี่ดอกที่สี่มีอยู่สี่ดอกนะครับมีอยู่สี่ดอกชอบอันไหนแคปหน้าจอส่งไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยานะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ